นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG
ท่านผู้ชมครับมวยคู่ต่อไปนี้เป็นคู่เอกของรายการศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ เป็นมวยรอบเงินล้านรอบเซอร์ในรอบตัดเชือก ผู้ชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศกันต่อไปครับ ฝ่ายแดงกสิกรศิษย์เส่ยซึ่งเป็นที่หนึ่งในสาย A พบกับเพชรเอก ส.ชมภักดี ที่หนึ่งในสาย B นะครับ เพชรเอกนั้นเป็นที่สองในสาย A ครับ แล้วก็เตะก้านคอสอกกลับเข่าลอยแล้วก็มีรางวัลเหมือนเดิมครับอันเดอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าชนะนอกคู่ต่อสู้ได้ สำหรับถ้าจระเข้ฟาดหางให้ถึง 30,000 บาท ชกกันแล้วเกิดแผลแตกครับมีค่ารักษาพยาบาลจากแอนซินเข็มละ500 บาท และถ้าน็อกคู่ต่อสู้ได้ เอสลูปที่ถามฝาดำน้ำมันเครื่องสำหรับบรรทุกก็จะมอบเงินสดให้ 5,000 และถ้าเป็นการน็อกเร็วในรอบเดือนครับมีทองคำครับเป็นเหรียญทองคำ จากคุณพิชาติปิญญาคงหมู่บ้านนครทองปาร์ควิวครับ ทาวน์เฮาส์ราคาถูกย่านบปทและบางใหญ่มอบสายทองคำให้1เส้น คุณสัญชัยสมโพธิบานิชครับตัวแทนบริษัทลอโซ่จำกัดเป็นผู้มอบมาลัยนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำมันเครื่อง เอสลูปเอดี3วัดดำ เป็นรางวัลพิเศษด้วยและคู่เอกของรายการนั้น เป็นได้500ครับ ยาฆ่าพยาธิกล่องเสลืองมอบเงินสดให้คนละ 1,000 บาทครับ
ค่ะสำหรับประวัตินักมวยในคู่ที่ 4 นี้นะคะ มวยรอบเงินล้านรอสโซ มุมแดงกสิกรศิษย์เส่ย น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 122 ปอนด์นะคะ ชื่อจริงก็คือทรงวุฒิจันทรเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี ชกมวยมาทั้งหมดนั้น 85 ครั้ง ชนะ 70 ครั้ง แพ้ 13 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนน ชาญฤทธิ์ศักดิ์เมืองแกลงนะคะ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ปัจจุบันอายุ 23 ปี ส่วนมุมน้ำเงินนั้นเพชรเอก ส.สุวรรณภักดี น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 122 ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ชื่อจริงก็คือเอกราชสอนพิชัย เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชกมวยมาทั้งหมด 87 ครั้ง ชนะ 73 ครั้ง แพ้ 13 ครั้ง เสมอ 4 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนน4คิงเกียรติพญาไทที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ปัจจุบันอายุ 20 ปีค่ะ
ก็มาชมกันครับ นี่เป็นคู่ตัดเชือกมวยรอบเงินล้านรอสโซ่นะครับตัดเชือกคู่แรก ส่วนตัดเชือกคู่ที่2จะเป็นสัปดาห์หน้าครับระหว่างเมฆดำเดชทวีกับไฟไขแสงทนายความ ตามประวัติแล้วมวยคู่นี้เขาบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วถึง5ครั้ง แต่เจอกันที่โน่นแหละครับวิกแอร์ราชดำเนินครับ กสิกรศิษย์เส่ยเป็นฝ่ายชนะมากกว่า แต่ว่าวันนี้มีความสำคัญมีความหมายยิ่งทีเดียวครับ เพชรเอก ส.สุวรรณภักดีน้ำเงินครับกสิกรศิษย์เส่ยฝ่ายแดง เมื่อเช้าก็มาลดน้ำหนักนิดหน่อยครับทางด้านกสิกรศิษย์เส่ย ฟังดูชื่อแล้วน่าจะรวยครับชื่อเหมือนธนาคารกสิกรศิษย์เส่ยวันนี้ไม่รู้ว่าจะพาพรรคพวก เข้าธนาคารเอาไปฝากหรือไปกดออกมาก็ต้องดูกันนะครับ เชื่อแน่ว่าเข้าแน่นอนครับเข้าธนาคารแน่แต่ไม่รู้ว่าจะไปถอนหรือว่าจะไปฝากสำหรับกสิกรศิษย์เส่ยวันนี้ เพราะว่าเพชรเอกนั้นก็มาดีเหลือเกินครับ คุณเสยครับเสยแซ่ลีโปรโมเตอร์ ศึกวันมวยไทยของราชดำเนินวันนี้คุมเองครับคุมทางด้านกสิกรมาเองเลยทีเดียว ก็นี่แหละครับ ศึกเจ้ามวยไทยนั้นได้รับความร่วมมือจากบรรดาโปรโมเตอร์ทั้งวิกลุมพินีราชดำเนินครับ ส่งมวยเข้ามาเข้าประชันเข้ามาประกวดกันคับคั่งทีเดียว อย่างที่สโลแกนของเจ้าศึกเจ้ามวยไทยอ้อมน้อยก็บอกว่าที่นี่มีแต่เพื่อนครับ ก็ช่วยกันไปช่วยกันมาเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า กรรมการโกมลใบเงินครับบนเวที โอ้โหกสิกร ลูกนี้ขโมยต่อยครับ วิ่งเข้าไปจิ้มเฉยๆเพชรเอกเตี้ยกว่านิดหน่อย ก็ยังดู ลีลาอยู่ครับไม่มีอะไรมากมาย แต่หน้าตาแดงก่ำทีเดียว มวยรุ่นนี้นะครับน้ำหนักอย่างนี้นี่เตะต่อยแต่ละทีสนุกครับ แต่ว่าจะให้เดือดเลือดพล่านตลอดเวลาก็ต้องใจเย็นนิดนึง เพราะว่าใครเพลี่ยงพล้ำแล้วมีโอกาสโดนอย่างนี้นะครับโอ้โหเห็นไหมครับว่าใครหลวมใครเข้าจังหวะช้านิดเดียวโดนโต้ทันที โต้แล้วเสียเหลี่ยมไปเลยครับ วันนี้แฟนๆก็ยังคงแน่นขนาดเหมือนเดิม
หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง ยกที่สองครับมวยรอบลอสโซ่โอ้โหเพชรเอกฝ่ายน้ำเงินครับกสิกรฝ่ายแดง แข้งขวาของเพชรเอกนี่โต้เข้าไปกลางลำตัวครับ นักชกจากบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีนะตอนนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับในขณะที่นู่นมาจากอำเภอน้ำโสมอุดรธานีครับกสิกรศิษย์เส่ย อีสานกับใต้ครับมาเจอกัน สถิติการชกที่เคยเจอกันมาแล้ว 4-5 ครั้งนั้นกสิกรจะดีกว่านะครับ กสิกรเป็นฝ่ายชนะมากกว่าดูเหมือนว่าจะชนะถึง3ครั้งด้วยกัน โอ้ย เป็นมวยจังหวะจะโคนครับ อาวุธก็คล้ายๆกันครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการออกแข้งหรือว่าการ สวนด้วยกำปั้น ใครเข้าไปทำก่อนนี่มีโอกาสโดนโต้กลับมาครับ แต่ว่าทำต้องจี้ติดหรือว่าทำให้ขาดให้ทะลุไปเลย นี่คือมวยรอบเงินล้านรอสโซ่ครับ ผู้ชนะวันนี้จะเข้าไปยืนพบกับผู้ชนะระหว่างไฟไขแสงทนายความกับเมฆดำเดชทวีในสัปดาห์หน้า เครื่องยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ เมื่อเช้าลดน้ำหนักมาครึ่งปอนด์ก็คงจะไม่มีปัญหาสำหรับกสิกรฝ่ายแดง จดห่างกันไปนิดนึงกรรมการก็ดูจะยืนห่างไปหน่อยหรือเปล่าคุณโกมล แล้วครับเหมือนจะได้ยินครับเข้าไปเตือนบอกชกกันหน่อยน้อง มาถึงยกครึ่งแล้ว เดี๋ยวแฟนๆไม่สะใจ ยึกยักกันมากกว่าครับต่างคนต่างหลอกล่อให้ฝ่ายหนึ่งเข้า ดูเหมือนว่าจะรู้ใจรู้ทางกันนะครับ ใครเข้ามีโอกาสโดนมา แฟนๆโอ้ยวัยรุ่นใจร้อนครับชักเริ่มมีเสียงชกกันหน่อยไม่ได้ครับจับขานะครับ ไอ้ช่วงจับขาแล้วก็กรรมการจะเข้าไปเบรกนี่ต้องระวังเหมือนกันดีไม่ดีครับหางเลข มาออกที่กรรมการได้หมดยกที่2ครับ ยกที่3แล้วครับ จริงๆแล้วภาษามวยเขาต้องเรียกว่ามึงกูแล้วครับแต่พูดให้เพราะหน่อยเพชรเอก ส.สุวรรณภักดีครับน้ำเงิน กสิกรศิษย์เส่ยฝ่ายแดงครับเป็นมวยรอบตัดเชือก มวยเงินล้านรถโซ่นะครับ ยกนี้เอาละ กสิกรก็เริ่มจะเครื่องร้อนในขณะที่เพชรเอก ก็บอกว่าต้องมีอาวุธโต้ตอบแล้วครับ เตะขวาแล้วต่อยขวาเป็นอาวุธหลักของทั้งคู่ล่ะ นี่ครับ กสิกรเริ่มเบียดเข้ามาครับตอนนี้ พี่เลี้ยงทางด้านกสิกรก็บอกให้เดินเดินหน่อยต้องจี้ต้องบี้ครับ โอ้โหหมัดขวายังไม่โดนครับยกกาดสูงเอาไว้ เพชรเอก โอ้โหดักโต้กันตรงนี้กสิกรก็โดนตัดต้นขา อันตรายนะครับจังหวะเหยียดเท้านี่โดนเตะตัดต้นขามาเลย กสิกรวันนี้ดูจะใจร้อนครับเร่งเครื่องเดียว แต่ยังว่าครับไม่เร่งก็ไม่สนุก ไม่ถูกใจแฟนๆ เพชรเอกไม่ยอมครับ พยายามตีกรรเชียงออกห่าง กสิกรเป็นฝ่ายเบียดแต่ว่าเพชรเอกไม่ยอมให้เข้าใกล้นะครับ ประเภทใช้แผนรอตีหัวเข้าบ้านว่าอย่างนั้นทางด้านเพชรเอก เพราะว่าถ้ายืนปักหลักแลกกันแล้วนี่อาจจะเสียเปรียบทางด้านกสิกรก็ได้นะครับ อย่างว่าครับ แต่ละฝ่ายต้องวางแผนการชกมา วันนี้ไฟสำคัญครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่ได้เนื้อได้น้ำอะไรเท่าไหร่ เพชรเอกฝ่ายน้ำเงินกับกสิกรฝ่ายแดง แฟนๆก็ชักรำคาญเหมือนกันเพราะว่ามา เต้นอย่างเดียวครับไม่ค่อยออกอาวุธไม่เป็นไรเดี๋ยวรอจังหวะหน่อย นะครับฝ่ายหนึ่งเข้าฝ่ายหนึ่งก็ถอย
หมดยกที่
หมดยกที่4อีกแล้วครับ หมดยกที่3ครับท่านผู้ชม มาดูครับยกที่4กสิกรศิษย์เส่ยฝ่ายแดงครับ เพชรเอก ส.สุวรรณภักดีน้ำเงิน กสิกรต้องเริ่มเบียดบี้เข้าไปครับ แต่ว่าจะบี้จริงหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหห่างประมาณ3 วาครับทางด้านเพชรเอก เตะลูกนี้ เพชรเอกไม่ยอมออกอาวุธเท่าไหร่ครับรอ นี่นะครับไม่ยอมเข้าใกล้ มาแล้วครับกสิกรเข้าไปจับตีไม่ตี พยายามเล่นหมัดอ้าวแล้วโดนศอกเข้าไปทีนึงนี่แหละครับไม่ทำนายไม่ทำฉันทำเอง กสิกรเข้าไปลุยหมัดซ้ายขวา ตีไหมมาตี ยกนี้แหละครับ เพชรเอกก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน มาแล้วครับ โอ้โหแต่ว่า โดนแข้งของเพชรเอกเข้าไปกสิกรโต้ ต้องดูให้ดีครับใช้ผีผลามมีโอกาสโดนกสิกรวันนี้โอ้โหมายังไงเปิดหน้าเปิดตามาครับเวลาต่อย เจอเข่าของเพชรเอกเข้าไป ตีทีหนึ่ง ต่างคนต่างหาจังหวะตีแต่ว่าแข้งขวาครับ เพชรเอกนั้นรอใช้จังหวะแข้งได้ดีทีเดียว กสิกรทำท่าเหี่ยวซะแล้วครับโดนเข่าเข้าไป 2-3 ทีไม่เอาแล้วครับอ้าวยังไงครับยืนสารภาพเพชรเอกลุยตี ตี เพชรเอกจับตี กสิกรอยู่ๆช็อตไปเฉยๆครับท่านผู้ชมโจเข่าเข้าไปดอกนึงเต็มๆ การเข้าไปนับครับ โอ้โห เจอเข้าไปเต็มๆครับ กัดฟันลุยนิดเดียวครับแล้วก็เพชรเอก ส.สุวรรณภักดีเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่ 4 เท่านั้นเองครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG